ท่านแต้มโดนคุณสันธนะ หมิ่นประมาทท่านแต้มฟ้องนะครับผู้การแต้มฟ้องนะครับศาล ชั้นต้นพิพากษาจำคุกคุณสันธนะ6 เดือน นะครับ จำคุก6 เดือนไม่รอลงอาญานะแค่หมิ่นประมาทนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะ มานะครับ คือผมไม่สนใจคนด่าผมนี่มันจะอยู่ประเทศไทยหรือเปล่านะครับ ให้มีหมายจับเข้าไว้ก่อน มีหมายจับแล้วเป็นต่อถือว่าเราเป็นฝ่ายกฎหมายเราเป็นฝ่ายที่ถูกต้องตามกฎหมายเจอกัน แม่นยิงกันเราก็เป็นฝ่ายถูกต้องเพราะมีหมายจับกูต้องการจะจับมึง นะ เราเป็นฝ่ายที่ถูกกฎหมายไว้ก่อนเราได้เปรียบลูกนะครับ เราได้เปรียบ ผมไม่มีหุ้นส่วนอะไรกับเขาอยู่แล้วครับบางคนนี่เขาไม่กล้าออกมาพูดเพราะมีหุ้นส่วนกับบ่อน นะครับไปลงทุนบ่อนนะครับบางคนก็ ไปไอ้อะไรไปซื้อขอนเขาไว้นะครับไปเช่าช่วงเขาไว้อะไรไว้เนี่ยผมไม่มีผลประโยชน์ผมไม่เล่นการพนันครับ ไม่มีเล่นการพนันโดยส่วนตัวก็ไม่เกลียดเขมรนะ ผมเป็นคนไม่เกลียดเขมรนะแล้วก็เคารพนับถือเรื่องอายุเป็นหลัก ผมไม่ค่อยเอาตำแหน่งแล้วครับว่าท่านจะเป็นมหาสมเด็จอะไรต่ออะไรผมจะเอาอายุเป็นหลัก อายุถ้าอายุแก่กว่าผมผมก็จะเคารพนับถือนะครับ แต่ว่าคบกันต้องมีกติกา ท่านมายุ่งมากวนตีนอย่างนี้ผมก็ไม่เอาครับมานะครับโดยส่วนตัวผมไม่เกลียดนะครับ จะมีคนมากวาดหน้าบ้านผมนี่ก็เป็นแรงงานเขมรครับ เนี่ยมากวาดหน้าบ้านผมเนี่ยนะครับคนงาน4 คนที่มากวาดเนี่ย ผมก็ให้อาหารการกินอยู่เรื่อย นะครับ บางทีก็ให้คนละร้อยร้อยร้อยอย่างนี้นะครับ มาเนี่ยเขมรทั้ง4 คนนะครับ มันยังด่าฮุนเซนอยู่เนี่ย นะครับ ผมจะทำงานเก็บบ้านอะไรเขาจะพูดลิ้นรัวๆนะครับ แม่มาอะไรก็ไม่รู้มามันก็ด่าภาษามันนะครับมามันไม่ได้ด่าเอาใจผมนะครับมันด่าเองนะครับ มันยังไม่รู้ว่าผมเป็นใครเลย มันยังไม่รู้ว่าผมเป็นชื่อเรวัชนะครับมาเนี่ยนะฮะเพราะมันไม่มีโทรศัพท์ดูมีโทรศัพท์ โทรเข้าโทรออกได้เท่านั้นเลยครับ นางสารครับมาทั้งผัวทั้งเมีย มา ศาลโลกมันศาลกำมะลอครับ นะครับศาลกำมะลอเขาเชิญให้ฝรั่งแก่ๆมานั่งที่นามันไม่ใช่ตัวแทนมหาอำนาจถ้าศาลโลกจะ มีศักยภาพต้องตัวแทนของประเทศอเมริกา ตัวแทนรัสเซียตัวแทนจีนตัวแทนอินเดีย ประเทศมหาอำนาจนะครับมาเป็นองค์คณะผู้พิพากษาศาลโลกไอ้เหี้ยนี่เอาพวกแก่ๆมานั่งพิจารณา นะครับ ฝรั่งเศสมันก็มีบทบาท ฝรั่งเศสมันเป็นชาติในยุโรปนะครับและไอ้พวกนี้มันคุยกันรู้เรื่องและมันมาลากแผนที่กินประเทศไทยมาอย่างนี้ นะครับ ศาลโลกท่านไม่ต้องไปห่วงเรื่องศาลโลกครับให้เขมรมันเพ้อเจ้อไปคนเดียวเราไม่ได้เป็น เครือข่ายยอมรับอำนาจศาลโลกนะครับมาเนี่ยนะฮะ ท่านอย่าไปห่วงเลยเอาว่าเขมรกับเรามาคุยกันดีกว่านะครับ ถอนทหารออกไป แล้วก็ กลบด้วยที่มึงมาขุดเนี่ย คือที่ให้กลบเนี่ยไม่ใช่แกล้งเขานะ ครับ ที่ให้กลบนี่ไม่ใช่แกล้งเขานะครับคุณมาขุดอย่างเงี้ยเราไม่ไว้ใจเฮียมึงเตรียมทำเบิร์มทำสนามเพาะจะยิงกับกูแล้วเนี่ย มึงกลบซะด้วยเพราะมันอยู่ในเขต ความรับผิดชอบถ้าเป็นเขตความรับผิดชอบถ้ามันลุกมา200เมตรไอ้ตรง200เมตรเดี๋ยวกูกลบส่วนไอ้ที่เกินไปที่มึงขุดเขาไว้เนี่ย พวกกันมึงไปทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวว่างแล้วประเทศไทยมีสตังค์นะกูไปทำป้อมปืนใหญ่เข้าไว้ แนวชายแดนทั้งหมดเลยไหม ครับ มันไม่ดีอ่ะเป็นพวกกันนะเป็นพี่เป็นน้องกันนะ ถอนอย่างเดียวไม่ได้ครับมันต้องกลบด้วยนะครับกลบด้วย ผมไม่ได้ดูนะครับที่ท่านบอกว่าเขมรถอยแล้วถอยแล้วอะไรเนี่ยจริงเปล่าก็ไม่รู้นะครับมา ถ้าเวลารบเนี่ยผมเองไม่ทำตามยุทธวิธีแล้วครับ ผมไม่ทำตามยุทธวิธีแล้วครับ ไอ้ที่ฝึกมาเขาก็รู้ เขาก็ฝึกมาเหมือนกันนะครับ เขามีระดับ1 2 3เนี่ยผมแม่นไป5ก่อนเลยนะครับ รบก็ต้องเอาชนะ หลากหลายยุทธวิธีบรรลุจุดหมายหลากหลายยุทธวิธีและต้องใช้ทุกวิธีการนะครับไม่มีสุภาพบุรุษในสนามรบนะครับ ถ้าสู้กันก็ต้องเอากันทุกวิถีทางนะครับมาเนี่ยนะครับโหดเลวดีอ่ะ ทั้งโหดทั้งเลวทั้งดีแหละครับมาเนี่ยนะครับไม่มีสุภาพบุรุษในสนามรบนะครับ ไปนี่ผมยังไปวางแผนได้ยังสั่งการได้แล้วก็อยู่แนวหน้ากับน้องได้นะครับจุดไหนเสี่ยงผมไปอยู่ด้วยไปนอนด้วยนะครับ จุดไหนเสี่ยงจะให้ผมไปอยู่ในปราสาทตาเมืองผมก็ได้ให้คุม M60 กลหลังปืนกลก็ได้นะครับพร้อมนะครับไม่ต้องฝึกเพราะชำนาญแล้วนะครับ พร้อมนะครับ แต่ขอบคุณผบ.ทหารสูงสุดนะครับให้ทหารบกกับทหารอากาศคุยกันอย่างเงี้ยเราได้เปรียบ 100% พอปะทะกันปอแปะปอแปะแนวชายแดนนะครับเครื่องบินบอมแม่นแล้วคลิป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 นะครับ ไปยันโน่นเลยนะครับ ยึดประเทศไปเลยนะครับยึดประเทศเลยแล้วค่อยมาคุยกันนะครับ ทำลายต้องกดหัวหน้าลิงให้อยู่ก่อนนะครับ เราไม่อยากไปยึดเขาแล้วครับแต่เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ สมัยพี่ประจักษ์สว่างจิตอยู่นะ พี่ประจักษ์สว่างจิตพูดบอกว่า2 วันเท่านั้นเนี่ยกูยึดแม่นหมดได้ทั้งประเทศเลยพี่ประจักษ์สว่างจิตนะครับ นะฮะสมัยตอนนั้นปีอะไรนะผมยังเรียนรามคำแหงอยู่นะครับพี่ประจักษ์สว่างจิตนะครับจนกระทั่ง เขาต้องสั่งเบรกพี่ประจักษ์สว่างจิตนะครับ ผมไม่รู้ว่าถอยหรือเปล่าแม่นไว้ใจได้หรือเปล่าไม่รู้นะมันต้องตรวจให้ ดีๆก่อนนะครับว่ามึงถอยจริงนะครับ ไอ้เหี้ยเข้ามาแล้วมาวางกับระเบิดไว้เต็มไปหมดนะครับ เวลาถ้าน้องๆที่อยู่แนวชายแดนเนี่ย เวลาไปลาดตระเวนร่วมกันเนี่ย กับทหารเขมรนะ มึงเดินทิ้งห่างให้ทหารเขมรนำหน้าไปก่อนนะให้มันนำไปก่อนนะสัก20 เมตร แล้วเราค่อยเดินตามนะเดินตามรอยเท้ามันนะ มันวางไว้ตรงไหนมันจะได้เหยียบเองนะครับ มันวางแล้วมันจำไม่ได้หรอกครับผมวางไว้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับเวลาผมวางกลับเนี่ยผมก็จำไม่ได้เราก็จะจำได้แต่จุดที่ผมนั่งเนี่ย12 นาฬิกาหรือผมวางไปที่1 นาฬิกา50 เมตรนะครับ100 เมตรอย่างเงี้ยผมก็จำไม่ได้แล้วครับเราก็พยายามเดินไปที่ สมมุติผมวาง1 นาฬิกา3 นาฬิกา5 นาฬิกาเนี่ยผมก็ต้องวางเดินไปทางเลขที่ ไปที่2 นาฬิกาที่4 นาฬิกาและถ้าเดินเป๋ไปก่อนเนี่ยแม่นนั่นนะครับทางปลอดภัยนะมึงให้ทหารเขมรแม่นเดินนำหน้าไปก่อนน้องๆทหารพรานนะครับ ให้มันเดินนำหน้าไปก่อนเวลามันตั้งเข้ามาเนี่ยสะเก็ดจะได้เบาหน่อยเราเนี่ยนะครับ เบาหน่อยเพราะเราไม่ได้วางมันวางเนี่ยโดนมันเองนะครับมาเนี่ย ผมนี่พิเรน เวลาใครวางเนี่ยแล้วเราไปกู้ได้เนี่ยผมกู้ได้เนี่ยผมเอาไปวางย้ายที่นะครับ ผมไม่ไปวางย้ายที่นะครับมาเนี่ย เวลาผมไปทำงาน ออกไปต่างประเทศเนี่ยนะครับไปทำงานลับเนี่ยนะครับ ผมย้ายที่นะครับผมไม่เก็บกู้นะครับผมย้ายที่ให้แม่นโดนเองนะ มาเนี่ย ทั้งแสวงเครื่องทั้งกับของทางทหารนะครับมาเนี่ยอย่าไปกู้ครับ ท่านไม่ต้องกู้แล้วครับมาเนี่ยไปกู้เหนื่อยครับวางแม่นใหม่เราก็มีความรู้นะครับ ผมไปครับเวลาไปตามคนร้ายเนี่ยเข้าไปในพม่า40 กว่าวันผมก็ไปครับ นะครับ ไปลาวผมก็ไปนะครับ ในเขมรผมก็ไปนะครับมาเนี่ย เขมรเกือบตุยเหมือนกันนะครับ เขมรเกือบตุยเหมือนกันนะครับ ดีว่าพุ่งตัวแม่นข้ามด่านมาได้ก่อนนะครับ มาเนี่ย คือ โดยหลักแล้วเนี่ย ทหารเขมรจะใช้อาก้า อาวุธประจำกายอาก้าครับ แต่นี้อาก้าเนี่ยเรามองด้านขวาของตัวข้าวหลามเนี่ย เราจะเห็นถ้ามันยัง safe อยู่อย่างเงี้ยมันยัง safe อยู่ข้างบนอย่างเงี้ย โดดต่อยแม่งก็ยังได้เลยครับ กว่ามันจะปลดเนี่ยมันจะต้องกดมากึกหนึ่งก็ สองกึกเป็น full auto เป็นกึ่ง full auto อย่างเงี้ยนะเรามองได้มันไม่เหมือน M16 ครับ M16 นี่ มันใช้หัวแม่โป้กระดิกปลด safe แล้วพร้อมจะลั่นไกใส่เรามันก็มองไม่เห็นถ้าปะทะกันซึ่งหน้าเนี่ยมันแพ้ อาก้าแพ้ M16 นะครับแต่อาก้ามันดีเวลาทนมือทนตีนหน่อยนะครับ ขัดลำยากหน่อยนะฮะ เรามองดูรู้ครับ มองดูรู้มึงจะขึ้นลำไว้แล้วแต่มึงยัง safe อยู่นี่โดดต่อยหงายท้องเลยครับมาเนี่ยนะครับ คุยกันได้ก็คุยครับไม่มีใครเขาอยากรบแล้วครับนะฮะ นะครับไม่มีใครเขาอยากรบแล้วครับ ผมว่ามันจบโดย สมเด็จฮุนเซนกับท่านนายกทักษิณเนี่ย โทรคุยกัน นะครับ นายกทักษิณนี่มี power เหนือสมเด็จฮุนเซนนะครับ แค่อดีตนายกทักษิณท่านโทรไปว่าเฮ้ยฮุนเซนไม่ไหวแล้วเว้ยเฮียมึงถอยไปเขาก็ถอยครับ เขาก็ถอยครับไม่ต้องไปยุ่งยากเหนื่อยด้วยนะครับ เขายังเกรงใจอยู่นะ ครับ